อ่ะไหนดู อันนี้ผูกอีกหนึ่งรอบ เมื่อกี้ไม่ได้ผล
<laughs> เฮ้ยไปที่เดิม
มายืนตรงนู้นมาที่เดิมมา
ระวังเหยียบเชือกระวังเหยียบเชือก
เถิบถอยไปเถิบถอยไป
ลงสูง
กลัว
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไหนพ่อคว้าให้หน่อย
เอาหนูขว้างเองเลย
กลัว
ดูพี่เอื้อ
เอื้อก
พี่เอื้อคุมโปงไปแล้ว อ่ะเร็ว
เอาไป เลยหลุดอยู่แล้วตอนนี้ขว้างแรงนะถ้าไม่แรงแล้วไม่หลุดนะเดี๋ยวเมื่อเหมือนเมื่อกี้ขว้างไม่แรงไม่หลุด
กลัว
เร็ว
แล้วเมื่อกี้ไม่เห็นกลัวเลย
หนึ่งสองสามฮึบ
ไปตรงนู้นเหยียบไปอีกเหยียบไปอีกหนึ่ง ขว้างใส่นี่นะขว้างใส่ผนังเลยนะ
เอา ถ้าทีมเอไม่โยนพี่เอื้อโยนแล้วนะ อ่ะพี่
หนึ่ง
เอื้อรออยู่เร็ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเร็ว
หนึ่ง สองสามขว้างเลยหนึ่งสองสามแรง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไหนดูดิ
เลือดออกเปล่า เลือดออกไหมไหนให้แม่ดู เดินหาฟันตัวเอง
อุ้ยดูสองซี่เลยเหรอ
เออเธอเลือดออกสองซี่เลย